สวัสดีค่ะ วันนี้อย่าหาว่าพี่กัญยั่วอีกแล้วนะคะ เพราะว่าพี่กัญใช้หมูกรอบมาทำอาหารอีกแล้วค่ะ ผัดกระเฉดค่ะ วิธีทำเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ผักกระเฉดนะคะ เป็นผักที่เติบโตในน้ำค่ะ ถ้าจะกินให้ปลอดภัยนะคะ ต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าในผักเนี่ยมันอาจจะมีไข่ปลิงหรือไข่พยาธิหรือสิ่งที่ไม่ปรารถนาเกาะอยู่ก็ได้นะคะ เวลาเราล้างนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีใยแบบนี้นะคะ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยแม่ค้าเขาก็จะเอาออกไปส่วนหนึ่งแล้ว แต่อาจจะยังไม่สะอาดพอ เราก็ต้องมาขูดแบบนี้ค่ะ พยายามขูดให้เกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ส่วนของรากก็เด็ดออกค่ะ ที่พี่กัญนำผักกระเฉดมาแบ่งเป็นท่อนๆเนี่ย ก็เพื่อง่ายต่อการล้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างเวลาเราเด็ดเนี่ย ถ้าเด็ดแล้วมันไม่ขาดจากกัน แสดงว่าเหนียวแล้วนะคะ เราจะเอาเฉพาะส่วนที่อ่อนๆของผักกระเฉด ส่วนมากจะอยู่ช่วงยอดๆบนๆนะ หลังจากนั้นเราก็มาล้างผ่านน้ำนะคะ เพื่อให้เศษรากเศษใบเนี่ยหลุดออกค่ะ และเราก็จะมาแช่น้ำเกลือต่อนะคะ การแช่น้ำเกลือนะคะ ก็จะช่วยล้างสารตกค้าง และช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ติดมากับผักกระเฉดของเราด้วยค่ะ วันนี้พี่กัญจะแช่ไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาล้างออกอีกทีนึงค่ะ หลังจากผ่านไป 15 นาทีแล้วค่ะ เราก็มาล้างออกค่ะ ล้างผ่านน้ำหลายๆน้ำเลยนะคะ พอล้างเสร็จเดี๋ยวก็ไปตั้งพักรอไว้ก่อนนะคะ ระหว่างที่เราล้างผักกระเฉดอยู่นี้นะคะ พี่กัญก็ได้ทำหมูกรอบไว้แล้วค่ะ ทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ได้เวลาหมูกรอบแล้วค่ะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ ทอดใหม่ๆ หอมหอมค่ะ ทำแบบไม่ต้มไม่จิ้มไม่ตากแดดเลยนะคะ ทำทีไรฟินทุกทีเลยค่ะ วันนี้เราก็จะนำหมูกรอบเนี่ยไปผัดกระเฉดค่ะ สีสันน่ารับประทานใช่ไหมล่ะคะ ไปลงครัวกันเลยค่ะ เตรียมเครื่องนะคะ นำกระเทียมมาตำค่ะ แล้วก็พริกสดค่ะ วันนี้พี่กัญใช้พริกแดงจินดานะคะ เพิ่มความเผ็ดค่ะ ตำพอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ หลังจากนั้นเราก็หาถ้วยมาใส่เตรียมไว้ค่ะ ว้าว เห็นสีแล้วก็รู้สึกเผ็ดเลยนะคะเนี่ย ต่อเลยค่ะ สิ่งที่ปรารถนามากๆเลยค่ะ นี่ก็คือหมูกรอบค่ะ ที่ทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ถ้าใครอยากรู้วิธีทำนะคะ พี่กัญมีทำไว้แล้ว เดี๋ยวพี่กัญจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะคะ อดใจไม่ไหวกับนางจริงๆเลยค่ะ หมูกรอบเนี่ย อร่อยมาก และนี่นะคะ ผลพลอยได้ค่ะ ในการทอดหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เราก็จะได้น้ำมันหมูมาทำกับข้าวหอมๆด้วยค่ะ ต่อด้วยการเตรียมเครื่องปรุงเลยค่ะ พี่กัญใช้เต้าเจี้ยวนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยนะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 3ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ทำการคนนะคะ ให้เครื่องละลายเข้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่กัญพร้อมมากค่ะ พร้อมที่จะทำ พร้อมที่จะทานแล้วนะคะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว พี่กัญก็ขอ1ไลค์ 1แชร์ 1กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่กัญด้วยนะคะ ถ้าได้กำลังใจที่ดีนะคะ เมนูที่ทำออกมาก็อร่อยค่ะ ตั้งน้ำมันค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็นำพริกและกระเทียมเนี่ยลงไปผัดเลยค่ะ พอกลิ่นเริ่มหอมแล้วนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ อันนี้ก็คือน้ำล้างครกนะคะ ตอนนี้ล่ะ เราก็จะใส่ผักกระเฉดลงไปเลยค่ะ พอลงผักกระเฉดแล้วนะคะ เราก็นำซอสที่เตรียมไว้ค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ ผัด 2-3 ตลบนะคะ ให้เครื่องเข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาค่ะ การใช้ฝาครอบนะคะ จะทำให้ผักกระเฉดเนี่ยสุกเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็คงความเขียว คงความกรอบอร่อยค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงหมูกรอบค่ะ ผัดนานไม่ได้นะคะ การผัดนานจะทำให้ผักกระเฉดเนี่ยซีดเหลืองแล้วก็เหนียวค่ะ นี่หมูกรอบของเราคลุกคลิก 2-3 ตลบเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ผักกระเฉดผัดหมูกรอบค่ะ เมนูนี้นะคะ เราก็จะได้วิตามิน A จากผักกระเฉดค่ะ ช่วยบำรุงสายตา แล้วก็ยังมีแคลเซียมนะคะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันของเราให้แข็งแรงด้วยค่ะ ผักกระเฉดเนี่ยใยอาหารสูงด้วยนะคะ ช่วยการทำงานของระบบลำไส้ของเราค่ะ สบายพุงเลยค่ะ ส่วนหมูกรอบก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ให้โปรตีน ให้พลังงานนะคะ ที่สำคัญอร่อยค่ะ ว้าว อย่างเงี้ยข้าวสวยร้อนๆ ต้องมารอแล้วค่ะ เอ๊ะ ถ้าพี่กัญขายจานนี้ 200 บาท จะดราม่ากันไหมคะ หยอกๆค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ